สนับสนุนโดย สิงห์ Discover 500 แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน New Camry และ Camry Extremo สัมผัสใหม่แห่งความภาคภูมิ เครื่องทำน้ำอุ่นโจเว่นอบอุ่นด้วยประสบการณ์ 30 ปี AIS มิชลินขับเคลื่อนสู่อนาคตที่ดีกว่า เครื่องดื่มบิ๊กโคล่า ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
แล้วค่าเทอมล่ะครับเวลาจ่าย3.8 ล้านไหม
โอ้ไม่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  ต้นทุนของนักศึกษาหนึ่งคนเนี่ยระยะเวลา 2 ปีเนี่ยคือประมาณ 500,000 ถึง 700,000 บาท
แต่เราจะรับจากที่เลย200,000นั้นแล้ว
ใช่
แต่2 ปี 500,000ก็แพงนะครับถือว่าไม่ใช่ถูกๆจริงเหรอครับ
ถูกมากถูกมากเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย องค์ประกอบก่อน อาจารย์จะแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกคืออาจารย์ทางด้านวิชาการ เราจะคัดจากอาจารย์เกรด A มาทั้งนั้น เพราะว่าเป็นสิ่งที่ยาก สมมติว่าอาจารย์
อันนี้คือครูบาอาจารย์มืออาชีพ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เขาจะแตกต่างอาจารย์ทั่วๆไปก็คือว่า สมมติว่าเขาสอน marketing อาจารย์ทั่วๆไปสอน marketing เสร็จก็สอนสอนแล้วมี case study แล้วก็มีวิทยานิพนธ์มีอะไรต่างๆจบไป แต่อันนี้อาจารย์ทุกท่านที่มาสอน marketing เนี่ยจะต้องดู marketing plan ของ 50 บริษัทที่อยู่ในคลาส ฉะนั้นเนี่ยเขาต้องวิเคราะห์เด็กคนนี้ทำ marketing ของบริษัทเขาก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ดูช่วยเขา สมมติว่าอาจารย์สอนไฟแนนซ์ทางด้านการเงิน
อาจารย์จะเหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก อาจารย์สอนการเงินเนี่ยก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ financial
ดูการเงินของ 50 บริษัท
ใช่
รุ่นหนึ่งรับได้กี่คน50 คน
50 คนก็เต็มที่แล้ว
ปีละ50
ปีละ100 คนเราแบ่งเป็นสองภาค
อ๋อปีหนึ่งมี2ภาค
ครับ
โอเค2 ปีจบ
ครับ
2 ปีน่าจะได้กำไร 200,000 ต่อเดือน
ต่อเดือน บางคนถ้าโชคดีธุรกิจเขาปิ๊งมาก แล้วก็อยู่ใน industry ที่กำลังโต
ครับ
นะเขาอาจจะได้ก่อนปีหนึ่ง แต่โดยเฉลี่ยเราเชื่อว่า
ครับ
2 ปีก็น่าจะได้ทำไมมีหลายคนถามว่า
แล้ว200,000ตัวเลขมาจากไหน
เออเป็นตัวเลขมาจากไหน ผมใช้คำว่า calibrate ผม calibrate ก็คือผมค่อยๆ คิดว่า100,000น่าสนใจไหม200,000เยอะไปไหม มันมีความน่าสนใจกับความเยอะไปความยากไป
กำไรใช่ไหมไม่ใช่รายได้นะ
กำไรเน็ต
หักต้นทุนแล้วเหลือ 200,000 ต่อเดือน
หักค่าใช้จ่ายหักอะไรต่างๆหรือหลังจากเสียภาษีแล้ว200,000 ถามว่า
หาร 30ประมาณวันละกำไรวันละ
หลายคน
6,000
ประมาณนี้
วันละ 6,000
ถามว่ายอดขายต้องเท่าไหร่ บางคนก็บอกว่าโอ้ต้องขายเป็นล้าน บางคนบอกต้องขาย2 ล้าน แต่ด้วยวิธีการของผมแล้วเนี่ย เนื่องจากมันเป็น niche market นะ ผมพยายามที่จะให้มี value added เยอะๆ นั่นก็แปลว่ายอดขายไม่น่าจะเกิน 600,000 ต่อเดือน
อันนี้คิดไว้นะแล้วแต่ว่าใครทำธุรกิจอะไรก็ไม่มีใครทราบ
ครับครับ แล้วแต่ว่าใครทำธุรกิจทำ
ไม่ได้อั้นใช่ไหมครับว่าต้องเป็น ธุรกิจอะไรสมมติผมขายก๋วยเตี๋ยวมันก็คงไม่นิชหรอก
เราพูดว่าเป็นร้านอาหาร ใช่ไหม ก็เป็นไปได้จริงๆร้านอาหารเป็นอะไรที่กำไรเร็วมากเลย
ไม่ผมก๋วยเตี๋ยวเลยรถเข็นเลย
ถ้าทำถูก รถเข็นก็ได้แต่ว่าหนึ่งก็คือต้องจบปริญญาตรีรับเขาจบปริญญาตรีมีส่ง
รับไหมรับไหมหรือต้อง
business plan มา ใช่ไหม
คือต้องมีแผนว่าคุณจะทำไงให้รถเข็นคุณได้200,000ต่อเดือนใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
อย่าลืมว่าผมคัด
แล้วผมถ้าผมเขียนว่าถ้าผมรู้ผมจะมาเรียนเหรอครับพี่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากเพราะว่าในธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยที่กระทรวงพาณิชย์พูดมาเนี่ย
ทำไง
2.9 ล้านรายแต่ผมรับได้แค่100รายเอง ฉะนั้นเนี่ย
หมายถึงว่า SME ของบ้านเรา
2.9 ล้านราย
ประมาณ 2.9 หรือเกือบ3 ล้านราย
ครับ
แต่เรารับได้แค่100คนต่อปีเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องถามคุณว่าที่คุณตอบมาอาจจะไม่เก่งหรอกแต่พอมีแวว
ต่อปี ใช่
ใช่ไหมถูกไหมฮะ
ใช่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 
เรื่องแรกคุณครูมืออาชีพ
ครับ
คุณครูมืออาชีพ
คุณครูมืออาชีพ
ครับ
นะอันที่สองเรามีนักบ่มเพาะมืออาชีพ นักบ่มเพาะมืออาชีพเป็นใครบางคนไม่เคยได้ยินนะมีนักบ่มเพาะจริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงว่า ในมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยก็จะมี incubation center อยู่แล้วแต่ทำงานให้กับภาครัฐ กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์ศูนย์ส่งเสริมการส่งออกมี
มีอยู่แล้วเหรอ
แต่บ่มเพาะแบบไม่ commit
เป็นยังไงอ่ะผมฟังแล้วงง
คืออย่างนี้ นักบ่มเพาะมืออาชีพก็คืออาจารย์ตามมหาวิทยาลัย
แต่ไม่สอน
ที่ถูก สอนด้วยแต่ว่าใช้เวลาช่วงปิดเทอม นะหรือใช้เวลา
ครูแนะแนวอ่ะ
อาจจะแนะแนวหรือว่า
คล้ายๆครูแนะแนวครูแนะแนว
ครูบ่มเพาะมี5ประเภทประมาณนะ
ครับ ฮะ
1บ่มเพาะทางด้าน sales กับ marketing เก่งทางด้าน marketing เลยว่าเข้าไปดูบริษัทนี้เซลล์ยังไง marketing ยังไงอันที่2 finance กับบัญชี finance account เนี่ยก็จะเก่งนะอันที่3ทางด้าน operation ดูเรื่องคนดูเรื่องการอันที่4ก็คือเรื่องของ engineer พวกเทคนิคต่างๆฉะนั้นเนี่ย 4-5 อย่างเนี่ย ก็จะเก่งภาครัฐเนี่ยก็จะรู้เลยว่าปัญหาของ SME โรงงานเล็กๆเนี่ย เครื่องจักรก็ใช้ไม่ได้เทคโนโลยีก็โบราณหรือสิ่งที่ปวดหัวที่สุดก็คือเรื่องคนทุกบริษัทจะมีปัญหาเรื่องคนคนไม่พอคนมีแต่ไม่ productive จะแก้ยังไง พอบริษัทโตขึ้น
เดี๋ยว ผมฟังจนจบผมยังแยกไม่ออกระหว่างคุณครูบ่มเพาะกับคุณครูมืออาชีพ
ครูบ่มเพาะ
ทำให้ผมเห็นมันต่างกันยังไงครับ
คืออย่างนี้ ครูบ่มเพาะเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์เข้าไปเยี่ยมบริษัทเล็กๆเนี่ย มากกว่า10 ปีคือเข้าไปถึงแล้วก็เห็น operation จริงๆ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
แต่ถ้าอาจารย์เนี่ยจะสอนในคลาส
สอนหลักสูตรมันมีหลักสูตรของมันที่ต้องสอน
ทฤษฎี
ทฤษฎีที่ต้องรู้หลักสูตรที่ต้องสอนกับอันนี้เอาเรื่องเนื้อหาเลยว่า ประสบการณ์เป็นอย่างนี้คุณกำลังมีปัญหานู้นนี่
ใช่ใช่ใช่
จะ แก้จะบ่มยังไงโอเค โอเคเข้าใจแล้วครับ
นะ ส่วนที่3คือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
3
นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจาก นักธุรกิจใหญ่ ๆ เลย
เช่น
เช่น คุณบิลไฮนิกี้เจ้าของ Minor Group เดอะพิซซ่า อนันตลา นะเซนต์รีจิสแล้วก็โอ้ทั้งนั้นเลย
เป็นคนบริหารพวกนี้หมดเลย
ซิสเลอร์
chain เหล่านี้ทั้งหมดเลย
ธุรกิจเขาเป็นแสนล้าน นะคุณบิลไฮนิกี้
ใครอีก
นะแล้วก็คุณวิชาเจ้าของ
เมเจอร์ซีนีเพล็ก
เมเจอร์ นะ คุณบุญเกียรติโชควัฒนา
ICC
คุณเมตตาอมรินทร์ปรินติ้ง
อมรินทร์พรินติ้งคุณเมตตา
นะแล้วก็คุณวลัยกรไลวาเจ้าของ SMP อันนี้ก็คือที่รับปากนะดรก้องเกียรติเจ้าของ
ในข้อมูล
Asset Plus โอ้คนนี้ genius มากนะเก่งมากทางด้านไฟแนนซ์เก่งทางด้าน Asset
คำถามคือ เราไปเชิญคนเหล่านี้มา
จริงๆ
สอนได้ด้วยอะไรยังไงฮะผมเดาว่า
จริงๆเขาไม่ได้ โอเคส่วนหนึ่ง
เอาตังค์ไปจ้างเขาคงไม่มาหรอกผมว่า
โอ้โหพวกนี้เขา
นะ
ธุรกิจเขาเยอะเยอะมาก
ฮะ
แรกๆเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าจะไปเชิญ แต่ด้วยความที่ผมทำธุรกิจ ก็มีบางคนที่ผมพูดคุย
อ๋อรู้จักกันอยู่แล้วฮะ
แล้วพอคุยเข้าไปส่วนลึกจริง ๆ แล้วเนี่ยนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จส่วนลึกๆเนี่ยเขามีใจที่อยากจะช่วยเหลือธุรกิจอื่น
อ๋อเขาก็อยากก็เหมือนคุณว่า
ใช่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 
เขาก็อยากส่งผ่านความรู้ที่เขามีอยู่ให้คนอื่นคนรุ่นหลัง
ใช่อันนี้คือส่วนลึก ผมก็พบอ้าวจริง
นะฮะ
ๆ พอเข้าไปคุยจริงๆนี่มันง่ายกว่าที่ผมคิดเยอะเลย
ฮะ
แต่จริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปรบกวนเรื่องเวลามาก
ฮะ
นักเรียนจะไปกับอาจารย์แล้วก็ไปพบเขา1 เดือน1 ชั่วโมงเท่านั้นเองพอละ
หนึ่งเดือนเดือนละชั่วโมง
พอละเพราะพวกนี้เขา genius มาก
ได้พบทุกคนไหมครับ
ได้พบ อ๋อคืออย่างนี้
อ๋อคือเราเชิญมาท่านละเดือนละชั่วโมงแค่นั้น
หนึ่งคนต่อหนึ่งคน นักศึกษาคนหนึ่งสมมติว่า ตอนที่รับสมัครมาเนี่ย ผมมีรับสมัครมาประมาณตีว่า1,000คน ผมเลือกมา50คน แต่คนที่เลือกจริง ๆ คือ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เช่น ผมก็จะส่งชื่อ นักศึกษาพร้อมกับโปรไฟล์ให้ดรก้องเกียรติเลือก 15 คน ดรก้องเกียรติบอกผมปิ๊งคนนี้ ผมจะช่วยคนนี้ จบ ดรก้องเกียรติจะเลือกเอง
อ้าวแล้วไอ้ 49คนที่เหลือครับ
อ๋อก็เลือกพอคนที่สองผมก็ส่งไปให้คุณวิชา คล้ายๆอย่างเงี้ย ฉะนั้นเนี่ย นักธุรกิจที่ประสบ
คุณต้องมีนักธุรกิจมากกว่า50คนดิครับ
หนึ่งคนต่อหนึ่งคน แต่บางคนเขาขอสองคน บางคนเขาขอสามคน
มันจะมีใครไม่มีใครเลือกไหม <laughs> ผมชอบคิดอะไรแบบ
ใช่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 
มันจะมีใครไม่มีใครเลือกไหม
มี
แล้วใครต้องเลือกคุณต้องเลือก
ผมคิดว่า ใช่ประการแรกก็คือ การที่ผมมาออกรายการนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือ ผมเชื่อว่ามีคนอย่างผมเยอะ แต่ถ้าออกรายการนี้เนี่ย
อ๋อคุณจะได้ทั้งนักเรียนและครู
เขาอาจจะสมัครเข้ามา ใช่แล้ว
อยากให้ได้คุณครูด้วย
สิ่งที่ผมต้องการคือนักเรียน แต่ผมรับได้ไม่เยอะ อันที่สองนักวิชาการ นักวิชาการอาจารย์ นะคนที่มาบ่มเพาะซึ่งเป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ย
ครับ ครับครับ
แต่ไม่รู้ว่าเขามีแบบนี้ด้วย อันที่สามคือนักธุรกิจที่ประสบความ
ท่านจะได้รู้ว่ามีโรงเรียนแบบนี้อยู่
ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะติดต่อเข้ามาหรือเราไปเชิญก็จะง่ายขึ้น
ค่ะ รวมทั้งนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วอยากส่งผ่านวิชาความรู้ที่ตัวเองมีอยู่ให้ลูกหลาน
ครับ นี่
ก็ยินดีต้อนรับเช่นกัน
ใช่ อันนี้สำคัญมาก
อ่ะโอเคท่านที่เป็น ครูบาอาจารย์นะฮะที่มีความปรารถนาดีต่อลูกศิษย์ก็ติดต่อได้
ได้
ท่านที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ สบายแล้วจริงๆแล้วไม่ต้องการเรื่องตังค์แล้วมีเวลา
อยากจะได้อริยทรัพย์
อยากได้อริยทรัพย์ก็มา
ติดต่อมาเลย
ติดต่อได้นะครับนักเรียนเอามาเรื่องนักเรียนก่อน คุณสมบัติของนักเรียนครับ
ทั่วๆไปเนี่ย
ผมเดาว่าคงมีคนอยากไปเรียนเยอะฟังดูอย่างนี้อ่ะ
อายุต้องประมาณ 25-40 เหตุผลที่ต้อง 25 เพราะว่า เราก็เชื่อว่าการทำธุรกิจมันต้องมีความรับผิดชอบสูง
ครับ
นะช่วงที่ 25 คือช่วงที่ ต้องชี้ชะตาชีวิตตัวเองช่วงนั้นเป็นช่วง 25-35 นี่เป็นช่วงที่ดี
25 นี่ก็คือจริงๆจบปริญญาตรีมาได้สักพักแล้ว
มา สักพักหนึ่ง
ถ้าจบวุฒิน้อยกว่านั้นก็จะมีประสบการณ์ชีวิตแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เลือกทางเดินแล้วว่าฉันจะเป็นเถ้าแก่ว่างั้นฮะ
นะ
25เริ่มแล้วไม่ 40พอครับ
แล้วก็
นี่ผมกะไปเรียนเลยนะเนี่ย
40 ถึง 45เนี่ยผมก็พบว่าพอหลัง 40 นะคนเราเนี่ย เวลาทำธุรกิจเนี่ยมันต้อง 7 วัน 24 ชั่วโมงเนี่ยมันต้องเจอความท้าทายทั้งวัน
อ๋อ40มันต้องเลี้ยงลูกบ้างแล้วล่ะ
หรือ 40 เขาอาจจะมีธุรกิจของเขาไปแล้ว
โอเค
จริงๆถ้าต่อไปก็คงไม่จำกัดอายุแต่ในช่วงแรกเท่านั้นเองที่ผมต้องปั้นแบรนด์
ช่วงแรก อายุ 25 ถึง 40 ต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองไหมครับ
นะ ต้องมีวันแรกที่เข้ามาเนี่ยแตกต่างก็คือถ้าคุณไปเรียนบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยอื่นไม่ต้องมีแต่ที่นี่ต้องมี เหตุผลที่ต้องมีก็คือว่า มันเป็นสิ่งที่เขาได้กำไรมากที่สุด เราทำธุรกิจทุกๆวันเราจะมีความท้าทาย
ต้องมีมาก่อนไหมหรือว่ารีบทำเดี๋ยวนี้แล้วไปสมัครเลย
พอมาสมัครได้รับการคัดเลือกก็จดทะเบียนเลยเริ่มทำธุรกิจเลย
อ๋ออะไรก็ได้ใช่ไหม
อะไรก็ได้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ฮะ ร้านอาหารบริการ
เสื้อผ้า
ขายของเสื้อผ้า
ใช่ไหมเป็น เยอะแยะเลย
อะไรก็แล้วแต่มีอะไรอีกไหมฮะ
สำคัญที่สุดผมไม่ต้องการอะไรเลยผมต้องการใจเขา
อืม
ต้องเป็นคนที่มีใจมากๆ passion มากๆอยากทำธุรกิจจริงๆมุ่งมั่น
อืม ฮะ
ความมุ่งมั่นนี่สำคัญที่สุด ทุกคนจะรู้เลยว่าการทำธุรกิจเริ่มต้นเนี่ยมันปัญหาเยอะมาก
แล้วเราจะไปวัดเขายังไงอะครับ
เก่งไม่ต้องเก่งเงินไม่จำเป็นขอให้มีใจที่
นักธุรกิจต้องใจถึงตลอดไหมครับ
ต้องกล้ารักษาเงินไม่รักษาหน้า
คนไทยเก่งเยอะๆแยะๆเลยแล้วทำไมข้อมูลที่เราได้บอกว่า
เยอะเยอะเยอะ
ไอ้ใน 100% มันเจ๊งซะ80
คนทำธุรกิจตัวหนึ่งที่เฟลก็คือโลภโกรธหลง